ไม่รู้ตัวว่าท้องสาวนั่งรถทัวร์ลุกจะเข้าห้องน้ำจู่ๆเจ็บท้องอั้นไม่ไหวคลอดลูกบนรถทัวร์โชคดีมีพยาบาลมาด้วยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่นายวิโรจน์ศรีสังนายกเทศมนตรีตำบลศรีมามงคลตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะได้บอกว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะศูนย์กู้ภัยเทศบาลศรีมามงคลรับทราบจากศูนย์วิทยุโรงพยาบาลปากช่องนานา ว่ามีหญิงปวดท้องคลอดลูกบนรถทัวร์ปรับอากาศของบริษัทสมบัติทัวร์เลขทะเบียน 16-2468 กรุงเทพมหานครเลขข้างรถหมายเลข 784-4 ขอนแก่นภูเก็ตกม 42-43 เหตุเกิดหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะเข้ากรุงเทพนะคะจึงสั่งการให้รถกู้ชีพเทศบาลตำบลศรีมามงคลพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยออกตรวจสอบค่ะที่เกิดเหตุพบนายชันชัยยิ่งนอกคนขับรถทัวร์ได้บอกนะคะว่ามีผู้โดยสารปวดท้องและคลอดลูกบนรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงไปบนรถพบนางสาวเยาวลักษณ์อายุ31ปีชาวอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนอนอยู่บนทางเดินหน้าห้องน้ำบนรถทัวร์ค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่พยาบาลนายสถาพรวิไลวรรณและนางสาวศศิธรนครพัฒน์ที่เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลชุมพรคอยช่วยนางสาวเยาวลักษณ์ที่เป็นผู้โดยสารที่นั่งมาในรถเที่ยวเดียวกันกำลังช่วยกันทำคลอดนะคะและก็สามารถช่วยเหลือจนคลอดลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะเป็นเพศหญิงหน้าตาน่ารักน่าชังทีเดียวนะคะสอบถามนางสาวเยาวลักษณ์แม่ลูกสี่แจ้งว่าเธอมีลูกมาแล้ว3คนค่ะลูกคนนี้ไม่รู้ว่ามีท้องนะคะจึงไม่ได้ฝากท้องเธอนั่งรถจากขอนแก่นจะไปทำงานที่จังหวัดภูเก็ตเธอมีความรู้สึกปวดปัสสาวะค่ะกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำด้านหลังรถพอไปถึงหน้าห้องน้ำก็รู้สึกปวดท้องและลูกกำลังจะคลอดออกมาจึงนั่งลงตรงช่องระหว่างกลางทางเดินพอดีบนรถมีพยาบาลนั่งมาด้วยนะคะพยาบาลเลยช่วยทำคลอดให้ปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะต่อมารถกู้ชีพของโรงพยาบาลปากช่องนานาพร้อมทีมแพทย์พยาบาลมารับตัวไปตรวจและดูแลที่โรงพยาบาลปากช่องนานาเพื่อพักฟื้นให้แข็งแรงดีก่อนนะคะด้านนายชาญชัยคนขับรถทัวร์บอกว่ารับผู้โดยสารจากสถานีรถปรับอากาศจังหวัดขอนแก่นมีผู้โดยสารจำนวน19คนกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดภูเก็ตค่ะพอมาถึงช่วงจะเข้าตำบลกลางดงรับแจ้งจากพนักงานบริการบนรถว่ามีผู้โดยสารปวดท้องกำลังจะคลอดลูกนะคะจึงจอดรถริมถนนให้พยาบาลทำคลอดจนปลอดภัยค่ะส่วนรถทัวร์ปรับอากาศเดินทางต่อไปยังจังหวัดภูเก็ตนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ